ค่ะ
ได้ยินคนข้างหลังไหม
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะ ทำเองชมเองมีคนแซวฝั่งนี้
ดูดิ
ค่ะ
บุกด้าดิบุกด้าดีกว่าด้ามาชมหน่อย
ได้ทำสวยแล้วทำเร็วค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้สิ
หล่อ
จริง
ต้องของมามีชุดหนึ่ง
ดอกกระหล่ำของด้า
เว้ยนี่คือหนูต้องสั่งผ่านแม่เอ็มใช่ไหมคะ
ได้ก็ไปที่ TikTok สำหรับดำรง
แม่ผ่านใช่ไหม
อ๋อ ได้ได้
มัน ก็ได
สั่งไปแล้วจะได้ชุดที่พี่ซูปั้นไหมคะ
้ ได้ไม่ได้แย่
อืม แล้วทำยังไงให้ดีขึ้นอ่ะอัดทุบกว่านี้เหรอ
ไม่ใช่มันอันนี้มันนูนไงอย่างนี้มันแบนอยู่แบบนี้
ไม่ใช่
ให้มันเสมอไม่ต้องให้คือให้มันเสมออ่ะ
ได้ เดี๋ยวถ้าสมมติสั่ง20ชุดเดี๋ยวให้พี่ซูทำเองเลย20ชุด
เอาแล้ว
เดี๋ยวนะต้องไหนนู่น
เขาแต่งหน้าไปไหนแล้วนะ
ทานข้าวค่ะแม่
ไปทานข้าว
โอ
ฟังเนาะ
้
ได้ไหมคะแม่
จึงมากว่าที่
โอเค
คนมงมิสคอสโม
ว้า วฉีดยาเลย
ว่าที่คนมงมิสคอสโม
ชินจ่าวเลยเหรอ
จริงจ่าเลยกับเอิญเลยค่ะแบบ
ไม่เดี๋ยวเธอไม่ต้อง
อ้าว
พี่ซูนะพี่ซูทำอันนี้มันก็ได้แต่ว่าพี่ซูก็แค่แบบ
เอาให้มันพอด
อีย่างเงี้ย
เอา
อ่าไม่ต้องปาด
ปริมาณแป้งเอาให้มันแบบ
ใช่เพราะตอนเนี้ยพอพี่ซูผสมแป้งกันเยอะมันจะกลายเป็นสีเดียวกันแล้วแต่ที่มันจะเป็นลำเบยใช่ไหม
เราจะได้ไม่ต้องปาดเยอะ อ๋อ
จะเริ่มมันเป็นสีเดียวกันเลยแค่นี้เอง
ขอเราได้ลูกศิษย์ใครนะขอเอาเองนะ ใครที่ได้
ก็
ใครที่ได้ผีเสื้ออุ้มอุ้มไปนะคะก็โปรดเข้าใจว่าเป็นของพี่
กด
สุรีค่ะ
ซู
ผีเสื้อจักรวาลนะ
ผีเสื้อจักรวาลเรียกลืม
อ๋อ
บุ๊กเปิดแฉ
มุกอะไรนะ
20:40
มุกไปเดือนไหนคะ
ไปเดือนน่าจะไปเดือน9ค่ะ
อุ้ยเร็วมาก
ถูก
เร็วมากแล้ว
อุ้ยสวยมากเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ
ด
้
ี
เก็บตัวกี่วันคะมุก
นานเลยเกือบเดือน
โห
ถามจริงก็คือ
จริง
final ตุลาถูกไหม
ถูก
อ่า
พี่ซูทำขนมอะไรขนมอาลัวค่ะ
อาลัวค่ะ
สั่งได้นะคะถ้าผีเสื้ออุ้มอุ้ม
เพื่อแปลว่าอะไรรู้ไหม
อาลัวแปลว่าอะไร
หน่อย
แปลว่าอันเป็นที่รัก
ชาแนลวารัวไง
จริงเหรอ
ใช่เป็นภาษาฝรั่งเศส
ฮะถามจริง
เอ้า
ไม่ใช่ภาษาไทยเหรอ
สู
อาลัวไง L A
บุพเพสันนิวาส
L L U R E อาลัว
มาไม่สอนอะไรเลยเหรอ
หนูได้ผัวเขาอย่างเดียวแม่
เห็นไหมล่ะ เขาให้ไปร่ำไปเรียน
ชอบอ่ะ
เขาให้ไปร่ำไปเรียนทำขนม ไปเอาผัวแม่ตองกีมางงมากไม่ได้วิชาอะไรมาเลย
ผัวเขา
แทนที่จะได้แบบนี่มันคือขนมของแม่ตองกีมาเลยนะ
อ๋อเหรอ
นี่คือทำถูกต้องตามที่แม่สอนทุกอย่าง
เออ
แต่ผัวเขา
ก็คือได้ผัวเขาอะ
ขอบคุณนะคะ
แรงมาก
ชมที่ชอบผม
ก็ต้องกลับมาย้อนสอนใหม่เนี่ยคือ
ไม่สอนแล้ว
เนี่ย
ยังไง
มีคนถามว่าทำไมไม่ถามเท้าทอง
แทนที่ นางมาจากอดีตใช่ไหมนางจะมาสอนเราเหมือนแบบบุพเพสันนิวาสกลับมาแบบเจอเราแล้วมาสอนเรา
ใช่ เออแบบ ใช่
สรุปกูเป็นคนสอนกลับคืนค่ะ
นางก็มาสอนเรื่องที่นางได้ไง
ได้ผัว
เขา
จะได้กินไหมแม่เป็นถามได้กิน
ได้ยินฝั่งฉันก็มีคนบอกว่าทำไมเธอไม่ถามเท้าทองกีมา
อืม
ลืมตอนนั้นอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมาทำขนมขายตอนแรก
เขาได้ผัวเขาแล้ว
ได้ผัวแล้วนึกว่าจะสบาย นึกว่าจะไปอยู่นู่นโปรตุเกสโปรตุเกสนู่นที่ไหนได้มาอยู่นี่ชิโนโปรตุเกสภูเก็ต
นี่
แทน
ก็ครึ่งครึ่งไงชิโนโปรตุกีสไปก่อน
ได้แต่ว่าทำไมทำแล้วมันเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆอ่ะ
แต่ก็ลืม
รอ ก็หนูก็ตามพอดีเลยหรือเอาใหม่อันนี้เอาใหม่ก็ได้นะโอ้มันยังดูไม่
เอามาเอามา
กูต้องตอบแบบนี้ธรรมชาติอ่ะไม่มีอะไรเท่ากัน ผีเสื้อไม่มีตัวเท่ากันสักตัวค่ะ
คนหนึ่งหัวเอเลี่ยนคนหนึ่งหัวไดโนเสาร์อันนี้มันคือ snail อันนี้มันคือหอยทาก
รู้ไหมคนกดซื้อของเยอะจังอ่ะกดซื้อจริงเปล่า หืม
ฝากหน่อยสิขายอะไรคะวันนี้
จะบอกว่า
ขนมพริก
อ๋อมีสองอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวนะ
โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะขึ้นในนี้ให้นะ ทำเป็นในนี้ทำเป็นแอป
ลิปเบอร์อะไร
ที่ไอที่สอนเมื่อกี้ที่เป็น donate ตรงเม็กซิโก
ทิปมี
มี
อ๋อโดน
ที่มี
ทิปมีทิปมี
อ๋อเหรอ
ใช
โอ้
่
เมื่อกี้ไฮดี้มาสอนทุกคนแม่เอ็มจะ stream เกมแล้วส่วนซูจะ stream
สวัสดีทุกท่านไม่ได้คุยกันเลย
เกมเหมือนกัน
เพื่อ
สวยยังสวยแล้วอ่ะเนอะ
ไปแถวไหนไปแถวไหนวันเนี้ย
อารีใกล้ๆบ้าน
อาลีมีที่ด้วยเหรอ
มีพวกแบบร้านลับคาเฟ่ลับเยอะแยะเลย
จริงเหรอ
แต่ว่ามันไม่ได้แบบ feel แบบไฮโซนะขนาดนั้น
อ่า อ่ะแม่อย่างนี้ได้ไหม
อิซากายะอะเยอะ
อ่านี่ชอบกินร้านแฟตบอยอ่ะ
หรอไม่เคยกินเลยอ่ะ
ตรงเอกมัย
ไม่เคยรู้เรื่อง
สวัสดีทุกคนใครสนใจสั่งขนม
ไม่ชอบกินนี้เหรอแม่
อุ้ยสวย อันนี้สวยนะ
สวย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 
สวยจ้าเอากล่องขนมมาหน่อย
เก็บความภูมิใจ ไว้
ไว้กับเจ้าเถอะ คาร่า
เบอร์14เจ้า
มีที่ตั้งนะ
ก็คือฉันเป็น
แท่นเดิมที่พี่อ่ะ
ได้ใช้จริงๆไหมเนี่ยทำ
เอ้า
ใช่สิ
ถ้าได้
สู้นี่ทำขายเป็น
สู้
แล้วจะทำอะไรอ่ะ
เรื่องเป็นราวนะเนี่ย
เออ
ให้มาเล่นถ่ายทอง
กลัวกลัวเดี๋ยวแบบสุกลับบ้านไปปุ๊บแม่บอกมันไม่สวยพอทำใหม่
ทิ้งเหรอ ก็ไม่แน่
ว้าย
เดี๋ยวจะลองงานบนงานเออ
มีคนบอกว่าแฟตบอยมีสาขาใหม่แล้วพี่ซูไปหรือยัง
อ๋อที่แถวสยามป้าเห็นเพื่อนไปกันอยู่แต่ยังไม่ว่างไปเลยเพราะว่าต้องเนี่ยมาใช้แรงงานนะคะต้องทำนั่งป้ามารู้
อันนี้คือเป็นช่วงตอบแทนทีม
ใช่ค่ะตอบแทนบุญคุณค่ะ
หนึ่งปีค่ะ
โอเคจบ
แม่ปุ้ยมาถ้าแม่ปุ้ยมาดูบอกว่าอันนี้ไม่ได้จ้างนะแม่เนี่ย <laughs> ไม่ได้จ้างนะครับแม่
ทดแทนบุญคุณ
ก็เป็นคุณก็คุณแม่
ค่าน้ำนมเพียงค่าน้ำนมขึ้น
ได้เลย
แต่มันสนุกนะเธอแต่อันนี้น่าจะง่ายสุดแล้วไหมแม่ผีเสื้อ
แม่จะได้ใช่ไหม
อันนี้ง่ายสุดแล้วปะ แก
ง่ายสุดแล้วค่ะ
ง่ายสุดแล้วค่ะผีเสื้อค่ะ
ถ้าจะทำผีเสื้อไม่สวยก็ทำอะไรไม่สวยแล้ว
ใช่ค่ะผีเสื้อง่ายสุดแล้วค่ะ
ทำไปเลยอีกแม่เปียมันจะได้ทำอย่างอื่น
ใช่แม่เปรมเขาจองผีเสื้อมาตลอดนะ
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวจะไม่ทำกุหลาบ
เอ็นดูมาก
เป็นใคร
เอ็นดูทีม ผู้เก่งเขาเก่งเดี๋ยวเขาหาทำเรื่อยๆเลยอ่ะ
มาทำไปเลยก็นี่แหละค่ะหาเงินส่งนางงามก็ปั้นขนมไปนี่แหละค่ะ
เงินเลิศว่ะ
อะไร
อันนี้ทำมากี่ปีแล้วคะอารัวเนี่ย
โอ้โห
เมื่อต้นปีเนี่ย
อ๋อ
หึ
ไม่ใช่
หลังก่อนคริสต์มาสไง
ได้ก่อนคริสต์มาสนะออเดอร์แรกที่แม่ส่งคือส่งตอน
อ๋อเหรอ
เธอปีใหม่เธอรู้ไหมว่า
เพิ่งทำเองเหรอ
400,000นะคะทำขายวันนั้นอ่ะ
มีคนติดมีคนไลน์หากันครับ ประมาณมีคนแบบ
ส่งข้อความมา
inbox มาประมาณ 3,000ข้อความตอบไม่ทัน
ฮะ
I love TikTok I love TikTok
ตอบไม่ทัน
ตอน ทำส่งก่อนปีใหม่อ่ะ
ก่อน
ยอดขายอ่ะ
ก่อนคริสต์มาส
ก่อนคริสต์มาสอ่ะ
ก็คิดว่าจะต้องไปเกาหลีไง
ต้องเคลียร์ให้เสร็จอ่ะ
แต่เพิ่งขายกันปีที่แล้ว
ใช่
400,000 บาทนะคะไม่ได้เวอร์
แม่ไปเกาหลีแล้วเหรอ
เขาส่งจนก่อนบินอ่ะ
วิ
พวกเนี้ยนั่งทำตาขดตาแข็งทั้งวัน
นี่
ใช่
ตี 3ค่ะ
ทุกวัน
จริงเหรอ
คือก่อนบินนะ
ก่อนบินก็ที่เป็นคนไปส่งพัสดุให้ไง
หนูว่าหนูเลือกอาชีพผิด
เออ
ไม่ผิดลูกลูกไข่สวยไปเลยลูก
เออ
หลังขดหลังแข็งเวอร์
หนูจะได้ขายตลกอะสิ
เฮ้ยแม่น่าจะทำแป้นพิมพ์เป็นแบบพวกเราแต่ละคนอะ
อืม
เอาแบบสู้ใส่บิกินี่เนี่ย
ใครซื้อคะถาม
ไม่ใช่
ยอดนะแม่
ฮะ ใครซื้อคะแม่
ไม่ใช่แค่แบบว่าผีเสื้อยังไม่ค่อยรอดเลยเนาะ
ยังไม่ได้เลยอ่ะมันนี้หนูอ่ะ
แป๊บนึงอุ้ยแต่สวยนะ
สวัสดีทุกคนไม่ได้คุยทางนี้เลยทางนี้แบบว่าเงียบเหงา
ยังไม่มายังไม่มา
เออใช่แล้ว
ไปไหมฮะ
ทุกคนมันเวลาทำอะไรมันชอบควันอะ
มันยังไม่กินพิมพ์แป๊บนึง
หรอแสดงว่าต้องกดแรงกว่านี้หรอหรือยังไง
พิมพ์ใหม่
อ่าโอ้เป็น
ใช่พิมพ์มาใช่ไหม
ขนมพริกไทยดำอิสลามทานได้ไหมได้ค่
ได้สิ
ได้เลยค่ะเหมาะมากเลยค่ะ
ะ ใช่อันนี้นี่ด้วยนะขออนุญาตนะคะ
มะม่วงอบแห้งมะม่วงแช่อิ่มอบแห้งก็อิสลามก็ทานได้ค่ะทุกคน
เออ ใช่นี่ตั้งใจเอามาเลยนี่
อันนี้คือมีแบบแฟนคลับเรียกร้องกันบอกว่า แม่ขาอะไร มีอะไรที่ไม่ใช่แบบหมูอุดอุดไหมคะเอามาแบบ
ใช่
ปักตะกร้าให้หน่อย
หนูมีกะปิแล้วก็มีไตปลาแห้งด้วยแต่อยู่บ้าน
แม่เอ็ม ไม่ไรขาย
เดี๋ยวเราจะผัดกันขายเพราะว่าเดี๋ยวจะทุก
มี หมูฮ้องมาแล้ว
ไล่สามเครื่องเลยเหรอ
คนจะเบื่อ
สามเครื่องเลย แล้วก็
พี่ซีทำขนมอาลัวค่ะ
ขึ้นไลฟ์พร้อมกัน
ไม่ได้มันตะโกนมันหอนไง
มาปิดเสียง
ไม่ใช่แล้วจะมาตั้งตรงนี้ทำไม
ของพี่ซูต้องไปข้างนู้นแล้ว
ปากเวอร์ปากเวอร์ไม่จริงค่ะไม่จริงเกินขึ้นมานิดเดียว
เราต้องมีสติก่อนนะคะอันดับแรก
เรา
เดี๋ยวเราจะบ้านะคะ
ไม่ได้
สติเราต้องมาก่อนแล้วเราจะบ้าจริงนะคะ
แต่บ้า
แล้วทีวีจะเปิดให้ใครดู
ต้องพูด เท่านั้น
เป็นเสียงแบบว่า
เป็นสาว
ซาวใน
แต่งหน้าทานข้าวยังไงให้ฉ่ำขนาดนี้โอ้
นิดเดียวนิดเดียว
มุกเหมือนแอร์โฮสเตสเลยวันนี้อุ้ยไม่ sugar daddy นี่ไง ไอ ที่รัก
อ้าวเหรอ โอ้ยเราต้องไปทำผมใหม่เลยอะใส่ที่คาดผมแล้วมันไม่อยู่อะ
นี่ยังปล่อยมือไว้นะ
สวยข้างสวยกว่าเนาะ
เออสวย
โอ้ยปวดหลัง
แม่ทุบช้อนหนูไปหรอ
เอาไว้
คุยอยากคุยกัน
กินข้าวไปกินข้าว
ช่วงนี้ diet เป็นไงบ้างเหมือนกินปกติเลยไหม
ใช่เพราะว่าผอมลงพี่สู งงมาก
แต่อยู่ เวียดนามอะข้อดีเวียดนามอย่างหนึ่ง
เขี่ยทำไมคะจะเอาอะไร
diet ง่ายนะ
ป้าไม่เอาละ
ใช่เพราะว่าอาหารมีผักเยอะ
ใช่อาหาร
อย่าไปแกล้งงานยองอย่าไปแกล้งนั่นนะหยุดนะ
มี
อย่า
งานยองอย่าไปแกล้ง
ประโยชน์
แคสเปอร์
แคสเปอร์นะ
มุกอะ กินตุนไปก่อนเพราะรู้ว่าถ้าเข้ากองแล้วน้ำหนักลงแน่นอน
แล้วรู้มาแบบว่าวิธีการแบบว่าเก็บตัวของเขานี่คือแบบว่าเหมือนคล้ายๆของเราไหมหรือว่าแบบ รู้อะไรมาบ้างที่แชร์ได้
ยังแชร์ไม่ได้เลยแต่รู้มาบ้างใช่ รู้มาบ้างรู้มาบ้าง
อืม
สวัสดีครับทุกคน
อืม
น้องหอยทากน่ารักซื้อมาจากไหนซื้อมาจากน่าจะใน TikTok นี่แหละทุกคนที่คาดผม
แล้วตื่นเต้นไหมที่แบบว่าเปิดละว่าจะไป
น่าจะตื่นเต้นอีกทีคือตอนอยู่บนเวทีเลยอ่ะพี่ซู
ต้อง
เขาเก่งนะเห็นปะเขาเก่งนะเนี่ย
แล้วมันยัดไม่ดีมันไม่แน่นข้างๆยัดอีก ยัดข้างๆยัด
หน้าผากสวยวาสนาดีได้เป็นคุณนายผู้ชายคือ
อืม
ต้องลุกแล้วเหรอเนาะพี่ซูปิดหน้าผากอยู่ โอเค
นะ
มีคนบอกว่าหน้าผากสวยวาสนาดีต้องได้เป็นคุณนายนี่ก็เลยบอกว่าสาธุ
<laughs>
พี่ซูไปเชียร์มุงไหม
ตุลาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาสปอนเซอร์กันก่อนไป
คือถ้าแบบว่าว่างถ้าไม่ติดงานแล้วมีสปอนก็ไปแต่ว่าถ้าติดงานแบบก็ทำงานเถอะหาตังค์ดีกว่า
มีรู้จักเพื่อนที่เวียดนามอยู่แต่เดี๋ยวจะทักไปถามนางเพราะว่านางทำ PR ที่นู่น
เห็นไหมล่ะ
ลองถามนางดูก่อนแม่เอ็มก็อยากไปเที่ยวเวียดนามอยู่พอดี
แม่คราวที่แล้วหนูกับพี่อาร์มไปเวียดนามอ่ะหนูหลอกให้พี่อาร์มเดินตั้ง10 กิโลเมตรเนี่ย
ไปทำอะไรกัน
พาเดินไปเรื่อยๆหลอกไปเรื่อยๆเดินกินขนมเดินอะไรไปเรื่อยๆ
ขนมล่อเหรอ
เอาขนมล่อแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายหน้าก็ถึงแล้วแล้วก็พูดอย่างเงี้ยทุกครั้งแล้วแกก็เชื่อ
อุ้ยมันไม่ ombre อะยังไงดีอะอยากให้มัน ombre อะ เอาสีขาวมาปนอีกหน่อยได้ไหม
ใช่
โอ้มาจุ๊บ
แล้วไม่อมตรงไหนมันก็อมสุดๆแล้วนั่นน่ะ
มันก็ออมอยู
พออ่บเสร็จอ่ะมันจะอมกว่านี้
หรอ
สีมันจะชัดขึ้น
ไม่จูอย่างนวดเยอะไงนวดแค่แจ๊บ
นี่ทุกคนไม่พลาดเห็นไหมล่ะ
แจ๊บแจ๊บกันจะปะ
ด้วยอย่างนี้ถูกป่ะเธอเก่งๆให้มัน
เอ
เออ
เข้าเนื้อนิดหนึ่ง
อ
ทุกคนเมืองไหนเนี่ยเดี๋ยวทุกคนรอฟังอีกทีนะกำหนดการมันอาจจะเปลี่ยนได้
พี่สุอยากเครียด ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวมันแบบพอทำครั้งแรกใช่ป่ะมันก็จะเป็นชื่อเสียงเรียงนามของเราไป
ไม่ได้บอกว่า ไม่บอกว่าใครทำ
เดี๋ยวก็จะล้อกันเองในทีมนี่แหละประเด็นน่ะ
แรงมาก
ใครจะรอนอกจากพี่เบียร์
โอ้โหพี่เมื่อกี้เลย
ไม่มีใครโดนรอทุกคนนะ
โอ้
นอกจากพี่แก้วกับอีเปรม
เก็บของละ
ใครอ่อนสุดในเนี้ยในการทำอาลัว
เตรียมออก
อ๋อมีใครตอบ ไม่ใช่เหรอ
เราจะ
ลีลาลีลาทำครั้งเดียวเราไม่มีใครทำอีกเลย
ใช้บลัชอะไร
เดี๋ยว
อันเดียวดู
ปากกับคางจะติดกันแล้วเครียด
นั่งอยู่ไหนอยู่ข้างนอกนั่งทำงานอยู่
เพราะทำเอกสารแล้วเป็นคนแบบออฟฟิศวันเนี้ยเป็นสาวออฟฟิศ
อ๋อ สาวออฟฟิศ คนอยู่บ้านเยอะนะเนี่ยบอกให้
อุ้ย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 
อะไรเธอโชว์อะไรอ่ะ
อุ้ย
มีคนถามใช้ปัดแก้มของอะไร พี่ซูทำขนมอาลัวค่ะสั่งได้ ส่งวันที่9 ค่ะ
สั่งได้นะคะแต่อย่าสั่งมาเยอะนะคะทำไม่ทัน
<laughs> สั่งได้แต่ว่าเอาที่พอดีเพราะว่า มัน handmade อะทุกคนสั่งเลยสุ่มเอาถ้าผีเสื้ออ้วนๆหน่อยพี่ซูทำ
แต่ว่าผีเสื้อจะแอบผอมนิดนึง
อ้าวเมื่อกี้ยังอ้วนอยู่เลย
จะมีแบบบางตัวที่ กินเยอะกับบางตัวกินไม่ทันเพื่อนของสู้อะ
วันนี้ ถ้าแม่ฉันมาดูไลฟ์นี้นะแม่ฉันจะต้องแบบ
ร้องไห้
ใช่
ซึ้งร้องไห้แล้วก็แบบแม่จะไปทำบุญเลยพวกเนี้ย
มีบุญ เห็นไหมล่ะ
แม่ไม่ได้บอกว่าอยากมีบุญแม่บอกเป็นบุญที่ได้เห็น <laughs> เป็นบุญที่ได้เห็นข่าวมานั่งขนม
เป็นบุญของแม่แล้วที่เห็นลูกสาวทำขนม
ที่เห็นลูกสาวทำ อะไรแบบนั้นได้
มันคือแป้งสุกหรือยังคะขนมอ่ะ
อย่าง
ถูกแล
สุกแล้ว
้ว
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้อะไรมาเลยจริง
เออ
เห็นไหมล่ะ
ๆอยู่มาตั้งสมัยนู่น
แม่ตองกี่มานะ
ไม่ต้องกี่มาอยู่มาปูนนี้แล้วเองไม่ได้อะไรเลย
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่ปรึกษาทีมเลยตอบคำถาม
หนูว่าได้ยินว่าที่บอกว่าต้องเอาไปอบไงหนูก็เลยบอกว่า เออ
เอ
ยัง
อ
ยังหรือเปล่า
ยังก็ยังก็ได้
โอ้
อะไรที่ยังไม่อบแสดงไม่สุก
อบมัน อบก็อบให้มันกรอบ
อบให้มันกรอบ
สุกแล้วค่ะ
กูว่าแล้วทำไมไม่ต้องทีมาถึงไม่เยอะใยดี
อืม
ถ้ามีภาคสามอ่ะ มีไหม เขามีภาคสามยัง
ก็น่าจะมีแล้วมั้ง
มันตันแล้วเนาะ
ใช่มันตันแล้วแหละตอนเนี้ย เห็นภาคนี้ก็มีแฝดมีอะไรเยอะแยะเลย
เอาจริงๆนะเดี๋ยวอยากจะเอาไปถวายแม่ทองกีมา สักกล่องหนึ่ง
เท้าทองกิมมาอันที่เป็นรูปปั้นใช่ไหม
น่าอยู่ไหน
ไม่ใช่พี่ซูซี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ที่เป็นรูปปั้นเขาจริงๆอ่ะไม่ใช่ซูซี่ไม่ไหว้ซูซี่ไม่ไหว้
ขอบคุณนะคะ
ไม่ไหว้ซูซี่
โอ้ โอ้ ไม่นะโอ้ my gosh
เห็นอยู่นั่นน่ะเห็นใครไหมข้างหลังอ่ะ
ใคร
แม่บอก
ไม่เล่นนะคะ
อืม
ไม่ใช่ชุด
ไม่ใช่
อ๋อ
เขียวอ่ะ
อ๋อตกใจตกใจ
อแมนดาออฟดัมค่ะนั่งอยู่หน้าบ้าน
อ๋อเหรอ หนูนึกว่าของหนูหนูบอกหนูไม่เล่นนะคะหนูอยู่บ้านคนเดียว
โอ้โห
MRT ลาดพร้าวหรือเปล่าหรือว่า
โอ้โห
BTS
งงมาก
มันถลอกอ่ะ
จะมา MRT จริงเหรอ
จริง
ว้าว
ครั้งแรกที่ขึ้นเลยเหรอ
ไปถามน้องเขามีสถานีลาดพร้าว
หนูอยากรู้ว่า
มีอะลาดพร้าว
สถานีอะไร
ไม่เหมือนชีเด็กน้อยอ่ะเรา
หนูอยากรู้ว่าเวลาพี่ด้าขึ้น MRT BTS เนี่ย
ไม่
ใส่มาสก์ไหมหรือว่ามาเลยโซ
อ่านแล้วไปตอบ BTS บอกว่าไม่ได้นะ
ฮะ
ไม่นะ
อยู่ในกล้องปะ
ประเด็นคือสถานีลาดพร้าวไม่ใช่แบบ
เดี๋ยวถามให้มันคุยให้เสร็จก่อน
ได้ เหมือนพี่ซูเนี่ยเวลาเป็นดาราเนี่ยเวลาคนแบบใช้แบบขนส่งสาธารณะอะไรเงี้ย
ฉันคนไม่ได้ยุ่งเยอะอยู่แล้วหลังๆก็ดีวันนี้นั่งมอไซค์ไปยิมเว้ยแล้วลืมใส่แว่นแล้วมีผู้หญิงผู้ชายสองคนนะหันมามองตอนนั่งอยู่นี่ก็คิดในใจแบบจะยิ้มดีไหมวะอะไรก็คือเขาจำได้
พี่สาวลืมรูดซิปหรือเปล่า
รู้สึกไม่ใช่ลืมใส่แว่น
อ่า ดังแล้วไง
อืม
ฝนตกเหรอ
พัดลม
เพื่อนรอ
เมื่อวานเนี้ยพากันไปสำเพ็งใช่ไหม
เดี๋ยวละเล่าจบไปได้นะ
จ้ะ
ใช่เพราะมันต้องเซอร์ไพรส์
ไปสำเพ็งแล้วก็รู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจมาก
ในบล็อก อ่า
ฉันด้วยเพราะฉันไม่ค่อยเดินเท่าไหร่
ใช่เมื่อวานไปสำเพ็งมา หมดเงินไปจริงๆก็
หลายหมื่นอยู่นะ ไม่เองอ่ะหลายหมื่นฉันว่า
อุ้ยอ้อมไปแล้วนี่สวยมากเลย
หนูชอบไปซื้อกิฟต์ตอนกลางคืนอ่ะ
อ่า
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ก็เครื่องประดับชั้นช่วงประกวดอะค่ะ
นี่ไง พี่แก้ว
ก็ import จากสำเพ็งทั้งนั้น
พี่แก้วยัดนี่เอาฟองยัดด้วยยัดด้วย
import จากสำเพ็งหมดเลย
ตก
ใช
พี่
่
นี่เวีย
กี้ค่ะ
แม่เขาไปกันค่ะ
ทำไมมันดอกเบลเลอร์เลย
โอ้มันดก
มันเป็นดอก shape อะไร
นี่แหละ
อันนี้เหรอ
คือถ้ามันอยู่นี้
ขึ้นรถไฟฟ้าบ้างขึ้น
บางทีอะดอกไอ้นั้นอ่ะมันไซส์พอดีที่จะแบบใส่ในรัง
บ้าง
แต่ก็ทิ้งไปแล้ว
อันเอาไซส์เดิมมา
สำเพ็งกลางคืน10
ได้
10 10
เจ๊
ตอนนี้คนสั่งประมาณกี่กล่องแล้วคะพี่
โอ้
30
รอแล้วตรงนั้นคือต้องเอาดอกไม้กี่อันนะ
เรารับได้ไม่เกิน ไปเถอะ
ทำไปเรื่อย
เอามาเถอะ
ทำให้เต็มถาดนะ ทำให้เต็มถาดนี้จะ
เห็นไหมอันนี้สวยเห็นไหมเพราะมันเป็น ombre
จ้าจ้า
แม่หนูเอา3กล่อง
ไว้
มุกอย่าสั่งเยอะมุก เผื่อคนอื่นบ้างลูก
หนูเอา3กล่อง
เป็นร้านที่แบบเป็นร้านที่ไม่ให้สั่งเยอะ ว้ายตายตาย
แต่งหน้าไปทานข้าวค่ะลุกเบาๆค่ะ
มันไม่มีอ่ะมันไปไหนหมดวะเอ็ม
ๆอะไร
นี่ออกไปตอนไหนเนี่ย
ช้อนน่ะ
นั่นไงเขา
ออก แถวบ้านมากเลยอ่ะออก2 ทุ่มก็ทันแต่ว่าเดี๋ยวจะลงละ
มีแค่นี้มันใช้แทนก่อน
อืมได้
หนูคิดถึงการต่อขนตา
สวัสดีครับทุกคน
อุ้ยฉันคิดถึงการต่อขนตาสุด
สั่งทางไหนคะสั่งที่ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับไปกดที่หน้าโปรไฟล์ตำรับดำรงแล้วก็กดลิงก์เพิ่มเพื่อนนะที่แอดเขียวนะ แล้วก็สั่งกับแอดมินมาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวใกล้จะปิดรับออเดอร์แล้วนะเพราะว่าทำไม่ทัน จริงๆไม่พูดเล่นนะเนี่ย
อย่าลืมของหนูนะ3กล่อง
ลืมแน่นอนพูดอย่างเงี้ย
อืมพูดปุ๊บลืมเลย
ไม่เอ็มลืมแน่นอน
ไม่ลืมครับผม
สปอนเซอร์ร้านต่อขนตาต้องเข้า
แต่ตอนไปประกวดต่อได้เหรอไม่ได้ปะ
ไม่ได้ดิ
แต่เราก็ต้องแต่งหน้าเองปะสุดๆ
พี่ซูเคยต่อยาวสุดกี่มิลลิเมตร
ซูเป็นคนต่อยาวได้ไม่มากเพราะว่าซูเป็นคนลูกกระตามันเปิดอย่างนี้พอต่อยาวมากๆขนตาชนคิ้ว
ก็ประมาณ14ป่ะ
14คือยาวสุดนะ
12
ว้าย
14ยาวสุด
12เอง
14คือไม่เอ็มเผาร้านนะ
แม่หนูต่อ15
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากลูก
มันยิ้มมันยิ้มนะ
ขนตาหรือว่า
หนูต่อ15แล้วเป็น C curl แบบงอน
อ่า เออของฉันต้องระวังนิดนึง
ระวังเรื่อง
เรื่องการต่อถ้าต่อเยอะเกินไป
ว่าไม่ให้รู้ว่าไปต่อร้านไหน
Is she making a candy? It's a Thai snack dessert
เนี่ยแม่อันนี้มา
called อาลัวค่ะ
เห็นไหม
อันไหนมา
ตอนเล็ก
โอ้พี่แก้มสวยมากดูสิ
ใช้ประจำใช้ประจ
ดูสิดูจำได้ไหมแบบนั้นอะ
ต้องลงอ่ะ ต้องค่อยๆทำปะ
ำไม่ต้อง
อย่าดี หนูอาจจะมีความสามารถมากก็ได้
ไปแต่งไปคอสโมแต่งหน้าเองไหมคิดว่าน่าจะต้องแต่งหน้าเองเป็นก็เหมือนเก็บตัวทุกคน
อุ้ยแต่ช่างเกาหลีก็เก่งเอ้ยช่างเกาหลีวะช่างเวียดนามก็เก่งนะแม่เนาะ
ก็มันเก่งโทษแต่ว่าหน้ามุกจะแบวเลยปะถ้าช่างไม่นำแต่ง
ไม่ถ้าหล่อนนี้ช่างเวียดนามแต่งตอนนี้เราจะเป็น dolly eye โค้งทุกวัน
เทนเหรอ
แม่
เทรน
เท
ไม่เล่นนะหนูพยายามวาด dolly eye อยู่
เทรนเขาตอนนี้เทรนเขาแต่งหน้าแบบจีน
ใช่ไหม dolly eye ตาเปิดๆเนาะ
ใช่
แต่มุกแต่งโทนนั้นได้ไหมจริงๆแล้วก็น่าจะได้ปะ
ได้บ้างแต่ว่าต้องแบบโทนสีนิดนึง
เออเราต้องแต่งสักวันนะ dolly eye โค้ง
แม่ dolly eye ให้หนูตั้งหลายรอบแล้วไม่ใช่หรอ
มาแต่เป็น dolly eye แบบแกล้งๆไง
ที่แบบเอาแบบ100 เมตรก็เห็นอ่ะ
เอาให้ห้อง
เออ
ก็วันที่เราสัมภาษณ์จอกจอกวันนั้นก็ dolly eye ปะ
ไม่เบาๆเองไม่โห้ง
มันจะตกใจ
ไม่เรื่องงานไม่ยากจนใช่ค่ะ
เมื่อทำวิดีโอ violation แล้วว่า violation อะไรก่อน
จะไม่ขาย
ขาย
ก็
ของ
ของต้องพูดด้วยต้องพูดขาย
พี่สาวไม่ขายของอ่ะ
ไม่ขายของด้วย
ด้วย
ค่ะทุกคนต้องซื้อแล้วแหละไม่งั้นเราโดนติวแน่เลยอ่ะ
พูดขายอะไรนะมะม่วง
มะม่วงแช่อิ่มนะคะอบแห้งหวานไม่หวานหวานน้อยหวาน
อบ
หวานไม่หวาน
กำลังดี
สรุปหวานไหม สนุกว่ะ
มันหวานกำลังดีมันเหมือนแม่ใส่น้ำตาลโน
ตลกอ่ะ
ขนมพริกอร่อยทุกคนหา
ขนมพริกอร่อยมากดูนั่งกิน
เป็น
คืออะไรอ่ะ
อยู่
กินกับชากาแฟนะโอ้โห
ถุงละ70 บาท
ก็คือจะสั่งมาขายเนาะสรุปกินหมดไม่ได้ขายก็ต้อง
มาดามก็มาดามเถอะ กินหมด
วันเนี้ยวันนี้นั่งกินจนแบบว่าคนในไลฟ์อะทักว่าพี่ซูหยุดกินได้แล้ว
สั่ง
คือกินแล้วมันเผาผลาญนะมันช่วยให้แบบ burn นะ
หรอ
จริงมันร้อนยังไงอ่ะมันพายพริกไทยไง
มันมีพริกมันเป็นพริกไทยเออ
มันเป็นแบบพริกไทย
กลัวมันจะตลกไหมอะกลัวจริง
โอ้เนี่ยแล้วเขาเอาสีขาวเข้ามาเห็นไหมแม่มันน่ารักเลยแหละเอาแบบจุ่มๆจุ่ม
ใช่ใช่ใช่สวยมาก
โอ้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ฟ้าฟ้าฟ้า เกลี่ยก่อนแป๊บนึงนะทุกคน
ให้เขาดูด้วยนะในจอ
ขอบ่นหน่อ้ย
ไม่ได อ่ะ
จีน
เห็นไหม มันเป็นน้องแกแม่เอาแม่แล้ว
มวยทำอะไร
มองไม่เห็นแล้ว
ตัวอะไร
ลงคาง
ตัวอะไร
ลงคางหรือเปล่า
ใช่วันอังคารพรุ่งนี้
ไม่รู้อ๋อจะไปนู่นนี่จะไปเจ็บสันนี่
อะไรแบบเนี้ย
อยากได้ กระดาษ
เขาได้บอกไหมคะว่างานเสร็จกี่โมงอยู่แล้วแต่เรานั่นแหละ
แล้วยัง
เกลเก่ง
เพราะพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าต้องพาเด็กไปซื้อแม็กซี่เป็นแบบเซียนหรือเปล่า
หรอ แม่ก็ตามมาไหม
ไม่ตามหรอก
ไม่ตามหรอ
พี่อ้อมเหรอ
ไม่รู้
พี่อ้อมหรือว่าเฟรม
ใครที่สอบถามทางลิงก์นะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนะ
โหว่า อยู่ดีๆมาเรียกน้ำ